อันนี้เราเข้าใจเรื่องรูปกับนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายกับใจ อันไหนคือรูปอันไหนคือเวทนาอันไหนคือสัญญาอันไหนคือสังขารอันไหนคือวิญญาณแล้วเนี่ยเนี่ยก็เป็นขันธ์ห้าแล้ว ถ้าเราเจริญสติเนี่ย มันทำให้เกิดคณิกะสมาธิมันรู้จักแล้วรู้จักขันธ์ห้าในปัจจุบันอารมณ์แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจากนั่งเป็นยืนเป็นเดินเป็นนอนหลับตื่นพูดเนี่ย มันเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเจริญเอาสมถะ เอาคณิกะสมาธิเป็นอารมณ์แต่เป็นคณิกะสมาธิแบบ อ่าคล้ายๆอาศัยอัตตา ลักษณะนั้นฐานกายก็ดีฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เอาตัวนี้เป็น ที่ฝึกอารมณ์ ฝึกอารมณ์ทำให้พวกนี้ให้เป็นอารมณ์จนกระทั่งสติของเราไม่ออกนอกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสภายนอก อยู่ในหลักเกณฑ์ของคือสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เอาเรื่องภายนอกโภชเนมัตตัญญุตาบริโภคแต่พอควรเพราะมันเข้าอยู่ในภายในร่างกายของเรามันก็ทำให้ตัวหนักง่วง กินมากเกินไปก็เกิดกามราคะได้ง่วงมากเบลอมาก เพราะนั้นสำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคทำความเพียรให้เห็นกันในกันเหนื่อยความเพียรกำหนดในมีตนเป็นนิกรที่พึ่งเกิดเจริญสติปัฏฐานนั่นเองแล้วก็มีธรรมเป็นนิกรที่พึ่งก็มีสัมปชัญญะมีสติสองตัว แต่สติมันยังอยู่กับกายเน้นไปทางกายมันก็สู่จากหยาบไปสู่ละเอียดมันก็เข้าไปยึดกายอีก กายที่ละเอียดเข้าไปเวทนาหยาบก็ไปสู่เวทนาละเอียดจิตจิตก็จากหยาบก็ไปสู่จิตละเอียด ธรรมชาติที่จากหยาบก็ไปสู่ละเอียดนี่นี่เรียกว่ามีตนเป็นนิกรที่พึ่งแล้วก็มีธรรมเป็นนิกรที่พึ่งให้ตรงสัมปชัญญะถ้าจะให้เร็ว แต่เรากำหนดคณิกาสมาธิได้แล้วเราน้อมสติเข้าไปสู่ให้ตรงสัมปชัญญะ ถึงได้บอกให้ดูใจเต้นแล้วก็แน่นเครียดลงแล้วก็ให้ดูใจเต้นให้ชัดในใจเต้นก็ไป ชัดในความรู้สึกเขาเรียกกันรู้อย่างหนึ่ง รู้สึกอีกอย่างหนึ่งมันคนละอย่างกันรู้กับรู้สึกเนี่ยสติระลึกรู้เนี่ยทำให้เกิดเข้าถึงตัวผู้รู้ เรารู้อย่างหนึ่งรู้กายเวทนาจิตธรรม นะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งสติแทนที่เราจะอยู่ไปเน้นไปที่ฐานกายเวทนาจิตธรรมเราเน้นไปที่ความรู้สึก รู้สึกอย่างหนึ่ง และในขณะเดียวกันเรารู้รู้สึกเนี่ยเรารู้สึกมากมากมากๆดูใจเต้นมากๆผ่อนวางดูจนกระทั่งได้อารมณ์ได้อารมณ์อยู่กับความสุขแต่ไม่ได้ ไม่เอาอารมณ์อยู่ในฐานกายเวทนาจิตนะเพียงเราเป็นเอาเป็นพื้นฐาน ในการรองรับเฉยๆแต่เราดูความรู้สึกในฐานกายเวทนาจิต เราดูใจเต้นเราดูใจเต้นเห็นแล้วดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเราดูดูความรู้สึกเนี่ยเราก็เน้น ไปที่ความรู้สึกจนกระทั่งได้อารมณ์อารมณ์สงบเป็นสมาธิธรรมชาติอยู่กับความรู้สึก แล้วเราดูต่อไปเราก็ให้ดูในความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่ารู้อย่างหนึ่งรู้สึกอีกอย่างหนึ่งในความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เราดูในความรู้สึกนะให้มันตรงไหนมันชัดตรงไหนเราก็ดูงั้นดูถ้าสมมติว่าดูใจเต้นแล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆจนได้อารมณ์สงบแล้วเราก็ดูให้ชัดเข้าไปในความรู้สึกเนี่ยจะเป็นตัวตีจากออกไป จากอุปทานในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือกาย นะ หรือเวทนาหรือจิตหรือธรรมนั้นมันละออก ในสติปัฏฐานสี่บอกไว้เมื่อดูในฐานกายก็ตามเวทนาก็ตามฐานจิตก็ตามฐานธรรมฐานใดฐานหนึ่งก็ตามเนี่ยดูจนกระทั่งเห็นสักแต่ว่าที่มันสักแต่ว่าเพราะว่าสติเนี่ยมันอยู่กับสัมปชัญญะ มันแยกออกจากจิตได้สติชัดเจนในสัมปชัญญะในสัมปชัญญะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นจิตจิตสักแต่ว่าจิตเวทนาสักแต่ว่าเวทนา สัญญาเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตกายสักแต่ว่ากาย ธรรมสักแต่ว่าธรรม ที่มันสักแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วมันผ่อนวางแล้วมันดูแล้วสภาวะเนี่ยใจเต้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฐานกายเวทนาจิตธรรมในความรู้สึกเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นเป็นธรรมชาติแบบผ่อนวาง อันนี้นะ เป็นการแยก อันไหนคือกายอันไหนคือเวทนาอันไหนคือจิตอันไหนคือธรรมอันไหนคือรูปอันไหนคือเวทนาอันไหนคือสัญญาอันไหนคือสังขารอันไหนคือวิญญาณมันก็มีหยาบมีละเอียดไปเรื่อยๆแหละแต่ละบุคคลเนี่ย อาจจะมากน้อยที่ต่างกันแตกต่างกันไปตามจริต เพราะนั้นถ้าเราเจริญเพื่อจะให้แยกรูปกับแยกนามได้ก็ต้องเจริญวิปัสสนา ถ้าดูใจเต้นอย่างเดียวดูใจเต้นจนกระทั่งดับไปแบบใจเต้นนี่ก็เป็นสมถะ ถ้าดูใจเต้นจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ยนะดับไปเป็นสมถะแต่ถ้าดูใจเต้นแล้วก็มีแน่นหน้าอกก็เครียดศีรษะแล้วดูจนโปร่งทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไปเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเป็นวิปัสสนาแล้ว วิปัสสนาไปแล้วต้องการปัญญาคือเห็นความเกิดดับของรูปนามนั่นเองสมถะไปแล้วต้องการความสงบระงับ อย่างสมมุติว่าใครเราเดินเข้าไปใกล้ใครแล้วเรามีใจเต้น ถ้าเราฝึกแนวใจเต้นไปเป็นประจำเนี่ยเราเดินไปใกล้ใครเนี่ยสมมุติว่า เรามีการต่อรองอะไรใครๆเนี่ยเรา นะถ้าจะต่อรองให้สำเร็จถ้าเรามีวาสนาร่วมกันเนี่ยเราก็ดูใจเต้นก็ไปปุ๊บ นะเหมือนกับกดจิตเหมือนสะกดบังคับจิตเนี่ยดูจีลงไปในกลางทรวงอกเนี่ยปุ๊บพอกดอยู่เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับสะกดจิตเขาได้ อันนี้เป็นสมถะ ไม่แนะนำเพราะว่า นะมันก็เพื่อเป็นการเพิ่มอาสวะเอาเปล่า เพราะนั้นถ้าดูแบบให้สบายดูความรู้สึกไปให้จนกระทั่งได้อารมณ์สงบแล้วเป็นธรรมชาติแล้วเราก็ดูจนกระทั่งมันชัดในความรู้สึกเข้าไปเนี่ยจะเป็นตัวตีจาก ตีจากการยึดมั่นถือมั่นในกายในเวทนาในจิตในธรรมได้ให้เห็นเป็นสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม อันนี้เข้าใจยากหน่อยนะแต่เราก็ต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า ก็บอกว่าต้องเดินปฏิบัติจงกรมเดินจงกรมนั่งสมาธิรวมทั้งหมดกี่ชั่วโมงต่อวันถึงจะปฏิบัติได้เจ้าค่ะ โอ้ยถ้าจะบอกเว้นบอกก็หนึ่งชั่วโมงอ่ะห้านาทีก็น้อยไปหนึ่งชั่วโมงบางคนก็บอกหนึ่งชั่วโมงน้อยไปบางคนมามาคุยกับพระเจ้าฟังนะสมัยก่อนเนี่ย ผมนั่งสมาธิเนี่ย วันละยี่สิบกว่าชั่วโมง นอนน้อย ก็ดูแล้วโอ้โหหน้าหน้าว่าหน้าหน้ากระแส น่าตื่นเต้นน่าสะพรึงกลัวนะโอ้โหคนคนนี้ปฏิบัติรุนแรงมาก ที่แท้มันไม่ใช่การที่เราไปตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นมันก็ดีอยู่หรอก และบางคนที่เขานั่งเข้าฌานสามวันนี่ไม่ออกนะมันไม่ยิ่งไปกว่านั้นเลย เข้านิโรธเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยตามตามแบบเขานะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆมันต้องทั้งวันทั้งคืนการนี้การคนเราเนี่ยนะ ถ้าเราทำงานแบบขมีขมันเหมือนกับดูหนังสือก่อนสอบหรือว่าต้องการที่จะตรวจบัญชีทำงานธนาคารตรวจบัญชีเนี่ยปิดบัญชีเนี่ยโอ้มันต้องอดหลับอดนอน อันนั้นมันเป็นการลำบากเกินไปมันเหมือนกับว่าหนักหนาสาหัส แต่ก็นี่ถ้าเราจะปฏิบัติแบบชนิดที่เรียกว่า นะ ปฏิบัติชนิดที่ว่าจะให้ได้ผลจริงๆมันต้อง นอกจากปฏิบัติแบบนั่งสมาธิแล้วเนี่ยคล้ายๆว่ามีทั้งขมีขมันมีทั้งตั้งใจ และมีในขณะเดียวกันต้องรู้จักการวางอารมณ์ สามารถทำได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าหลับแล้วก็ตื่นมาสัมปชัญญะเนี่ยปฏิบัติได้ทั้งหลับตื่น ไม่ใช่หลับแล้วขาดสตินั่นไงเรียกว่าขาดการปฏิบัติแล้ว ช้าถึงเราจะนั่งสมาธิยี่สิบชั่วโมงแล้วก็พอนอนปุ๊บมันเผลอสมมติเราเรียนเรายังสติเรายังไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็ไปเผลอหลับถ้าเผลองั้นก็ ไปเรียกว่าขาดเป็นผู้ประมาทแล้ว เจริญสติ ต้องเจริญตลอดเวลาพระพุทธเจ้าถึงได้บอกสาวกเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้งกันบอกว่าสองครั้งสามครั้งบางคนก็ว่าร้อยครั้งพระพุทธองค์ยังบอกประมาท ต้องนึกถึงความตายตลอดทุกลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ไม่ว่าจะแนวไหนวิธีการใดต้องเจริญตลอดเวลาการที่จะเราเจริญตลอดเวลาได้ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนได้ ไม่มีเวลาได้เป็นอากาลิโกไม่เรียกการเวลาได้เนี่ยถึงจะเป็นการปฏิบัติแบบไม่ประมาท เพราะนั้นเจริญสติให้ตรงรูปแล้วก็เข้าไปยึดในรูปจากหยาบไปสู่ละเอียดจะเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะมันก็จะละรูปเราจะเห็นรูปสักแต่ว่ารูป ก็คือกายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเพราะสติมันอยู่กับสัมปชัญญะชัดในสัมปชัญญะก็เข้าไป จะบอกว่ากี่ชั่วโมงต่อวัน อย่าไปบอกว่ากี่ชั่วโมงต่อวันมันดูแล้วมันน่าสะพรึงกลัว เพราะว่าทำคล้ายๆว่าถ้าทำมากๆมันเหมือนกับคล่ำเคร่ง เพราะฉะนั้นเราเจริญต้องเจริญตลอดเวลาเลยไม่ว่าอิริยาบถแบบสบายจะนอนจะตื่นอะไรเนี่ยต้องให้มีสติสัมปชัญญะประคองตลอดเวลาแล้วก็อยู่ในหลักที่ว่าสำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจโภชเนมัตตัญญุตาบริโภคแต่พอควรชาคริยานุโยคทำความเพียรเนี่ย ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ลักษณะนั้นเราต้องทำให้ชัดเจนให้ได้ให้ได้อารมณ์สงบแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวก็มันก็ได้เองแหละทำไปอย่างนี้แหละ นะสำหรับการแยกรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเราแยกโดยวิธีการที่เรียกว่าเราทำให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะรู้เห็นเป็นระดับชั้นไปเรื่อยๆเราปฏิบัติมีหน้าที่เจริญสัมปชัญญะสตินั่นเอง ทำความยินดียินร้าย ในโลกให้พินาศในกายในใจของเราเนี่ยให้พินาศอาการยึดมั่นละอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเองทำให้มันพินาศไอ้ที่มันยึดอ่ะ